ทุกคนเรามาอยู่ที่แกรมมี่แต่เราหอบอะไรมารู้ไหมฮะ twenty-eight เอ็ม แอล Cafe ค่ะกาแฟชาชามานั่งที่แกรมมี่ค่ะทุกคนจ๋าเพื่อจะบอกให้โลกรู้ว่าเรามีดีค่ะเดี๋ยวเราถอดออกมาก่อนเนาะจะได้ดูดถนัดค่ะทุกคนดูสิหน้าตาน่าทานมากทุกคนจ๋านี่ไข่มุก ไข่ปลาคาเวียร์ twenty-eight เอ็ม แอล ค่ะทุกคน เลิศมาก มีสี่แบบเลยนะฮะโซดาลิ้นจี่กาแฟลาเต้แล้วก็ชาไทยแล้วก็นี่เป็นชานมไต้หวันมีไข่มุกลาวาเป็นแบบ bubble ฮะทุกคนจากทุกคนมาสมัครอะไรก็ไม่รู้แกรมมี่เต็มไปหมดเลยทุกคนวันนี้ เรามานั่งเมื่อก่อนเราเป็นดีเจเรามารับแผ่นที่นี่บ่อยนะฮะทุกคนก็เลยคุ้นเคยอยู่บ้างทุกคนจ๋านี่คือ twenty-eight เอ็ม แอล เดินเยื้องๆแกรมมี่ไปหาไม่ยากทุกคนจ๋า นี่ฮะดูดแล้วนะฮะทุกคน อืมอร่อยมาก อืม อร่อยมากทุกคน อร่อยอร่อย เป็นเหมือนสาคูอ่ะทุกคนจ๋า นี่ชาไทยบ้างทุกคน twenty-eight เอ็ม แอล ยี่สิบแปด เอ็ม แอล ทุกคน และ เอ็ม แอล ย่อว่าอะไรลืมถามเขาเนาะ ยี่สิบแปดนี้เป็นวันเกิดเราแอบถาม ผู้จัดการแล้วก็เจ้าน้องๆที่ร้านทุกคนนะว่ายี่สิบแปดคืออะไรเขาบอกเป็นวันเกิดของเจ้าของ อืมชาไทยเขาอร่อยมากไม่หวานจนเกินไปกลมกล่อมทุกคนแต่บางคนถ้าชอบหวานบอกได้นะฮะ ดีกรีความหวานมันเพิ่มกันได้ อืม อร่อยทุกคน หอมชื่นใจทุกคน ลิ้นจี่โซดาค่ะทุกคน อร่อยมากชื่นใจเข้มข้นมาก twenty-eight เอ็ม แอล ห้าทุกคนนี่แกรมมี่อยู่เลยนะฮะนั่งอยู่ที่ตึกแกรมมี่ทุกคน อืมอร่อยมากทุกคนอร่อยมากๆยี่สิบแปด เอ็ม แอล ยี่สิบแปด twenty-eight เอ็ม แอล ทุกคน นี่บรรยากาศนะฮะทุกคนจ๋า